การค้นพบสถานที่ที่ซ่อนอยู่บนโลกของเรานั้นน่าตื่นเต้นมาก วันนี้ฉันจะพาคุณไปเที่ยวที่ที่คุณจะไม่มีวันลืมในเร็วๆนี้แน่ แต่เตรียมเสื้อผ้าให้พร้อม เพราะมันจะหนาวมากเลยล่ะ คุณกระโดดขึ้นเครื่องบินและลงจอดบนเกาะกรีนแลนด์ที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง วิวที่ไม่น่าเชื่อของออโรราหรือที่รู้จักกันในนามแสงเหนือกำลังมาทักทายคุณ คุณแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย ไกด์ของคุณบอกว่าปรากฏการณ์นี้หายากมาก โดยปกติแล้วผู้คนจะใช้เวลาหลายวันในการพยายามไล่ล่ามัน คุณรู้สึกโชคดีและใช้เวลาในการชื่นชมแสงสีเขียวที่สวยงามเหล่านี้ คุณดีใจที่เอากล้องมาด้วยใช่ไหมล่ะ ระหว่างการถ่ายรูป คุณก็ได้เรียนรู้ว่าออโรราเป็นผลมาจากเหตุการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง การแสดงแสงสีอันตระการตานี้เกิดขึ้นเมื่ออนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ชนเข้ากับชั้นบรรยากาศชั้นบนของโลก ในวันที่สอง คุณยังคงสำรวจสถานที่ต่อไปจากบนท้องฟ้า นี่อาจไม่น่าแปลกใจ แต่กรีนแลนด์เป็นหนึ่งในเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก คราวนี้บนเฮลิคอปเตอร์ คุณเห็นภูมิทัศน์น้ำแข็งที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในกรณีที่คุณสงสัย ตอนนี้คุณกำลังบินเหนือน้ำแข็งหนากว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตารางกิโลเมตร โอ้ ข้างล่างนั่นมันอะไรน่ะ ดูเหมือนครอบครัวของหมีขั้วโลก คุณคงไม่อยากเข้าใกล้มันเกินไปแน่นอน สภาพในกรีนแลนด์อาจจะยากเกินกว่าที่ผู้คนจะอาศัยอยู่ที่นั่น แต่สัตว์บางชนิดสามารถอาศัยอยู่ในดินแดนน้ำแข็งแห่งนี้ได้ดีมาก นั่นคือกวางเรนเดียร์ หมาป่า และสุนัขจิ้งจอกอาร์กติก ระหว่างทางไปกรีนแลนด์ คุณอาจจะแวะพักรถที่โคเปนเฮเกน เดนมาร์ก เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่มีเที่ยวบินพาณิชย์ไปยังกรีนแลนด์ คุณไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน แต่คุณพบว่าเกาะนี้เป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรเดนมาร์กจริงๆ บนแผนที่มันตั้งอยู่ระหว่างมหาสมุทรอาร์กติกและมหาสมุทรแอตแลนติก คุณโชคดีที่มีนักบินท้องถิ่นที่บอกคุณเกี่ยวกับความลับที่ซ่อนอยู่ในวิวนี้ ภายใต้พื้นผิวสีขาวหนา สามจุดสอง กิโลเมตรนี้มีโลกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง โลกที่เต็มไปด้วยหุบเขา หลุมอุกกาบาตที่เกิดจากดาวตกและฟอสซิลพืชอายุนับแสนปี คุณตื่นเต้นมากที่จะได้ไปเยี่ยมชมแต่ละจุดเหล่านี้ แต่แน่นอนว่าคุณต้องใช้จินตนาการของคุณ เพราะทั้งหมดนั้นซ่อนอยู่ใต้น้ำแข็ง เชื่อไหมว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวเกาะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง จุดแรกในทัวร์ของคุณคือแกรนด์แคนยอนของกรีนแลนด์ คุณลงจอดไม่ไกลจากมันที่ไหนสักแห่งทางตอนเหนือของเกาะ คุณอาจจะรู้ว่าแคนยอนลึกเป็นหุบเขาแคบและมีด้านสูงชัน แต่ฉันมั่นใจเลยว่าคุณคงไม่รู้หรอกว่าคำว่าหุบเขาลึกนั้นมาจากภาษาสเปนที่ว่าแคนยอนซึ่งแปลว่าหลอดหรือท่อ ตอนนี้แกรนด์แคนยอนนี้มีความคล้ายคลึงกันกับที่ในสหรัฐอเมริกา อย่างแรกคือเรื่องขนาด มันมีความยาวอย่างน้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และลึก แปดร้อย เมตร ในบางที่มีหุบเขาใต้ธารน้ำแข็งจริงๆอยู่ที่นั่น และถ้าคุณสงสัยว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง หุบเขานี้อาจถูกสร้างขึ้นโดยแม่น้ำที่ไหลผ่านกรีนแลนด์ก่อนที่น้ำแข็งจะปกคลุม โอ้ใช่ กรีนแลนด์ไม่ได้ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งมาตลอด มันเคยเป็นสีเขียว แต่ไม่ได้เล่นสมบัติสำนวนนะ สถานที่น้ำแข็งอื่นๆมากมายบนโลก เช่นแอนตาร์กติกา ครั้งหนึ่งเคยถูกปกคลุมไปด้วยความเขียวขจี นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าในอดีตกรีนแลนด์ส่วนใหญ่ไม่มีน้ำแข็งเลย ด้วยการใช้เรดาร์ในอากาศ พวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง แล้วก็นะ เทคโนโลยีเรดาร์มองไม่เห็นน้ำแข็ง ถ้าคุณไม่เชื่อให้ลองใส่ก้อนน้ำแข็งในไมโครเวฟสิ มันจะไม่ละลายหรือร้อนขึ้นเลย การค้นพบพืชฟอสซิลเมื่อเร็วๆนี้ทำให้นักวิจัยประเมินได้ว่ากรีนแลนด์เคยอบอุ่นกว่าที่คิดไว้มาก การวิจัยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยเวอร์มอนต์พบฟอสซิลของกิ่งไม้และใบไม้ ซึ่งทำให้นักวิจัยสับสนมาก พวกเขาคาดว่าจะค้นพบทรายและหินในชั้นน้ำแข็งที่ลึกที่สุด แต่พวกเขากลับพบว่ามีพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อพิจารณาจากภูมิประเทศที่คุณเห็นแล้วเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าครั้งหนึ่งเคยมีป่าไม้เติบโตที่นี่ วันนี้คุณจะพบพืชพันธุ์ทุนดราอยู่บริเวณชายฝั่งของเกาะ แต่ก็แค่นั้นแหละ แต่จากสารพันธุกรรมที่พบในพืชฟอสซิลเหล่านี้ นักวิจัยเชื่อว่าเกาะนี้เคยเขียวขจีมาก เป็นไปได้มากว่าจะมีป่าที่เต็มไปด้วยแมลง ซึ่งมีผีเสื้อและแมลงบินอยู่รอบๆ และอุณหภูมิเฉลี่ยบนเกาะก็แปรผันจาก สิบ องศาเซลเซียสในฤดูร้อน ถึง ลบสิบเจ็ด องศาเซลเซียสในฤดูหนาว ดาวเทียม Operation Ice Bridge ของ NASA บินผ่านเกาะกรีนแลนด์มากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง สิ่งนี้ทำให้นักวิจัยสร้างแผนที่สามมิติของเกาะและหาอายุของน้ำแข็งแต่ละชั้นในแผ่นน้ำแข็งของกรีนแลนด์ได้ แผ่นน้ำแข็งช่วยตอบคำถามทางวิทยาศาสตร์มากมายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหลายแสนปี พวกมันเป็นชั้นของหิมะบนหิมะที่มากกว่าเดิม หิมะกลายเป็นน้ำแข็งทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าแผ่นน้ำแข็ง จำฟอสซิลที่เราพูดถึงได้ไหม เชื่อกันว่ามาจากยุคอีเมียน ซึ่งคือเมื่อ หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปีก่อน ตามภาพสามมิติอันน่าทึ่งจาก นาซา เราได้เห็นช่วงสภาพอากาศที่แตกต่างกัน สาม ช่วงภายในแผ่นน้ำแข็ง ชั้นบนสุดค่อนข้างแบนและสม่ำเสมอ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะขุดลึกลงไป คุณจะพบว่าชั้นนั้นก่อตัวขึ้นในช่วงยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย มันซับซ้อนและแข็งแกร่งกว่า น้ำแข็งที่นั่นมืดกว่าที่คุณเห็นบนพื้นผิว ถ้าคุณลองจินตนาการดู คุณจะนึกภาพได้ว่าส่วนนี้ของโลกจะเป็นยังไง เมื่อแมมมอสสัญจรไปมา ถ้าคุณขุดต่อไป คุณจะพบน้ำแข็งที่เหลือจากยุคอีเมียน อย่างที่ฉันบอกคุณไป ตอนนี้หุบเขาไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดเพียงสิ่งเดียวที่พบในน้ำแข็ง ถ้าคุณแอบดูใต้ชั้นหิมะทั้งหมดได้ คุณก็จะเห็นทิวเขาที่น่าประทับใจและอ่าวแคบด้วย ในปี สองพันสิบเจ็ด นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างแผนที่ที่แสดงให้เห็นว่ากรีนแลนด์มีหน้าตาเป็นยังไงเมื่อไม่มีน้ำแข็ง มีแอ่งรูปทรงชามอยู่กลางเกาะขนาดใหญ่ แอ่งนี้น่าจะเป็นทะเลสาบโบราณ รอบๆมีทิวเขาแนวชายฝั่งเป็นวงกลม ทิวทัศน์นี้อาจคล้ายกับภูมิทัศน์ของปาตาโกเนียสมัยใหม่ ภูเขาขนาดใหญ่ที่มียอดหิมะล้อมรอบทะเลสาบที่เป็นผลึก ทะเลสาบโบราณในกรีนแลนด์แห่งนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ในตัวเอง ลองนึกภาพหลุมขนาดเท่าโรดไอแลนด์และเดลาแวร์รวมกันสิ เชื่อกันว่าทะเลสาบแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร และในสมัยก่อนมีลำธารต่างๆอย่างน้อย สิบแปด สายที่ไหลไปรวมกัน น้ำสีฟ้าใสสะอาดต้องดูน่าดึงดูดใจมากแน่ และเย็นจนแข็งแน่นอน แต่ถ้าคุณอยากลงไปว่ายน้ำ ฉันว่าระวังไว้หน่อยดีกว่า เนื่องจากน้ำอาจจะลึกได้ถึง สองร้อยสี่สิบสาม เมตรในบางจุด ในวันที่สามของการผจญภัย คุณค้นพบสวนน้ำใต้น้ำแข็งของจริง ในขณะที่คุณเดินไปรอบๆเกาะที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง ไกด์ของคุณบอกให้คุณระวังรอยแตกบนพื้นผิว รอยแตกเหล่านี้มีส่วนทำให้แอ่งน้ำในปัจจุบันเกิดขึ้นที่นั่น น้ำละลายและน้ำฝนไหลลงมาตามรอยแยกในน้ำแข็งไปจนถึงก้นแม่น้ำ ซึ่งก่อให้เกิดภูมิทัศน์ของทะเลสาบและลำธาร ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำที่ใส นักวิจัยคาดการณ์ว่ามีทะเลสาบน้ำแข็งใต้น้ำแข็งขนาดเล็กประมาณ หกสิบ แห่ง และใช่ พวกมันคือทะเลสาบจริงๆ บางทีหนึ่งในคุณสมบัติที่ซ่อนอยู่ที่น่าประทับใจที่สุดบนเกาะแห่งนี้ก็คือหลุมอุกกาบาต ใต้ธารน้ำแข็งเฮียวาธาคุณจะพบหลุมอุกกาบาตกว้าง สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าเมืองวอชิงตันซะอีก เห็นได้ชัดว่าดาวเคราะห์น้อยเหล็กกว้าง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร พุ่งชนชั้นบรรยากาศของโลกในช่วง หนึ่งแสน ปีที่ผ่านมา และเลือกกรีนแลนด์เป็นจุดลงจอด ถ้าใครได้อยู่ดูมัน เขาก็คงได้เห็นการแสดงอันตรการตาแน่ ลูกไฟสีขาวพุ่งทะลุท้องฟ้า นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าถ้ามันตกลงบนแผ่นน้ำแข็ง มันจะทำให้ทั้งน้ำและหินระเหย คนที่ยืนอยู่หลายร้อยกิโลเมตรจากจุดชน จะได้ยินเสียงฟ้าร้องดังสนั่น และลมแรงจากพายุเฮอริเคน แต่จริงๆแล้วมันสมเหตุสมผล ความเร็วโดยประมาณของอุกกาบาตที่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกคือ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับการเปรียบเทียบ นั่นคือความเร็วของยานอวกาศสองเท่าครึ่ง มันต้องส่งเสียงดัง แล้วก็ทิ้งหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ไว้บนพื้นดินแน่